ครับผมวันนี้เราก็ได้มาสัมผัสคันจริงสำหรับ Civic Generation ที่ 11 นะครับ ที่หลายๆคนนะครับ อาจจะรู้สึกว่าความสปอร์ตของเขาหายไปเหลือแต่ความพรีเมียมนะครับ และผมมาได้สัมผัสตัวจริงในวันนี้นะครับ หน้าตาของเขานะครับ อย่างที่คนรู้สึกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมก็รู้สึกได้เช่นกันนะครับ ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยดูคล้ายๆรุ่นพี่อย่าง Accord เลยนะครับ มีความเรียบลงนะครับ คือถ้าเทียบกับตัว Generation เก่านะครับ จะรู้สึกว่ามีความสปอร์ตและดูมีความแบบดูบึกบึนดูมีเส้นสายมากกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับคือเขาออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ โดยพื้นฐานของตัวรถเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงใหม่หมด และในการขับขี่ของตัว Civic ใหม่ในครั้งนี้นะครับ จะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับไป ครับผมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็ไปขับขี่กันดูนะครับ ว่าสมรรถนะของตัว Civic ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือ ผมนั่งก่อน เริ่มจากภายในและท่านั่งต่างๆของตัวรถ Civic ตัวนี้ คือสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้เลยก็คือ จุดตำแหน่งการนั่งต่างๆของตัวรถนะครับ การเข้าการออกเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่า เขาเนี่ยทำให้ตัว ที่นั่งของเราเนี่ยเตี้ยลงกว่ารุ่นเดิม อันนี้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเวลาผมเอาขาออกจากตัวรถนะครับ คือมันรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันแบบมันเหมือนตำแหน่งของตัวรถอะหรือการวางขาของเราเนี่ยมันใกล้พื้นมากขึ้น แล้วเวลาตำแหน่งในการนั่งของตัวรถนะครับ ภายในรถเนี่ยผมจะเห็นได้เลยว่า จุดที่เรานั่งเนี่ยหรือจุดที่มองเนี่ยคือกำแพงเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เราจะอยู่ใกล้พื้นมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ เขาได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่างๆเนี่ยมันเตี้ยหรือต่ำลงนะครับ แต่ตัวรถเนี่ย ก็ยังดูสูงโดยปกตินะครับ คือถ้าดูจากภายนอกก็ดูแบบดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรกับความสูงนะครับ แต่ว่าพอมานั่งแล้วเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าตัวรถตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ย ดูแบบว่า เขาเรียกอะไรมันเหมือนรถสปอร์ตที่แบบจุดศูนย์ถ่วงในการนั่งของเขาเนี่ยจะต่ำ อันนี้เพื่ออะไร คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับ คือเพื่อที่ทำให้การโยนตัวของตัวรถนะครับ มันจะดีขึ้น เรียกว่าการเข้าโค้งหรือตำแหน่งการวิ่งต่างๆเนี่ย มันมีการเกาะถนนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ และตัวเบาะของเขาเนี่ย ตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันดูแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คือมันมีความสวยงามมากขึ้น เช่นแบบว่า คือเขาใช้หนังสลับกับ คล้ายๆผ้ากำมะหยี่ครับ เป็นริมแดงแบบเย็บด้วยด้ายสีแดงทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คือตอนแรกผมก็รู้สึกว่าตัวเบาะก็ดูปกติ แต่พอนั่งแล้วรู้สึกว่า ตำแหน่งการนั่งของเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวหลุมนะครับ แต่หลุมของเขาเนี่ยมันทำให้กระชับตัวมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ที่สังเกตได้กับตัวรถคันนี้นะครับว่ามีการปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ก็เราไล่มันทีละส่วนเลย สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าจอของเขานะครับ หน้าจอของผู้ขับขี่เนี่ยมีความใหญ่โตเป็นแบบดิจิตอลนะครับ 10.2 นิ้ว เรียกว่าใหญ่มากๆนะครับ คือจอเนี้ยถ้าเทียบกับตัว Accord เนี่ย คือจอนี้สวยกว่ามากๆเลยนะครับ เพราะเขามีการออกแบบที่เป็นดิจิตอลแบบว่าเต็มระบบละตัวนี้มันดียังไงก็คือเขาอะจำลองตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ย คือตัวรถของเราเนี่ยเขาเหมือนเป็นสร้างเป็นดิจิตอลเล็กๆด้านล่างนะครับ คือเราจะมองเห็นเป็นตัวรถของเรา แล้วถ้าเราเนี่ยตั้งเป็นโหมด Cruise Control นะครับ เป็น Adaptive เนี่ย คือตัวรถเขาก็จะจับภาพรถคันข้างหน้าด้วยนะครับ เช่นเป็นรถกระบะ เป็นรถบรรทุก เรียกว่ามีระบบการทำงานเนี่ยเสมือนจริงกับรถของเราเลยนะครับ เรียกว่าเป็นตาอีกดวงหนึ่งก็ได้ว่าได้นะครับ ที่จะอยู่ตรงหน้าจอของเราตำแหน่งตรงนี้ และในส่วนของพวก lane keep ต่างๆนะครับ คือเส้นแบ่งถนนหรือว่าเราจะออกนอกเลนต่างๆเนี่ยที่หน้าจอด้วยนะครับ คือถ้าเราเปิดระบบเนี่ยมันก็จะขึ้น แต่ถ้าเราปิดเส้นมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีตัวช่วยในการที่ว่าดึงพวงมาลัยกลับนะครับ ถ้าเราออกนอกเลนหรือว่าเผลอเรอนะครับ คือพอมันจับเส้นถนนได้เนี่ย เราสามารถกดที่ตำแหน่งง่ายๆนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ย ดูว่าเนี่ยคือตอนนี้ผมแทบจะไม่ได้เรียกว่าประคองพวงมาลัยนะครับ ผมเปิดระบบที่ให้ช่วยในการประคองพวงมาลัยนะครับ ระบบนี้อะถ้าเราผมจะเหมือนจะออกนอกเลนปุ๊บเนี่ยมันจะสั่นแล้วดึงกลับ และการทำงานของเขาเนี่ยผมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเวลาเลี้ยวต่างๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าโค้งมันช่วยเลี้ยวด้วยนะครับ เรียกว่าเพิ่มความปลอดภัย แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเลนจริงๆอะเรายกไฟเลี้ยว มันก็จะไม่ทำงานในการดึงหรือสั่นนะครับ คืออันนี้จะทำงานได้ทั้งสั่นแล้วก็ดึงกลับให้ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยทั้งหมดนี้ก็คือ Honda Sensing นะครับ อันนี้ Civic เนี่ยเราจะได้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ มาถึงการขับขี่นะครับ ระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่รู้สึกได้ เพราะว่าผมมาขับมาสักพักหนึ่งผมรู้สึกได้เลยนะครับ คือรถคันนี้ให้การเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็มีการเก็บเสียงที่ดีมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ เรียกว่าดีกว่ารุ่นเดิมในหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ถ้ามองภายนอกเนี่ยความรู้สึกแรกของผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าซื้อคันเก่าก็ได้เครื่อง 1.5 เทอร์โบเหมือนกัน แต่ว่าพอได้มาขับปุ๊บโอ้โหมันคือรถคนละคันนะครับคือความแตกต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยคือมีการพัฒนาและแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ด้อยจากรุ่นเดิมอ่ะกลายเป็นจุดเด่นที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยมันแอบว่าคือ Honda เขาจะมีนิสัยเหมือนช่วงล่างที่แบบแอบนุ่มไปหน่อยนึงทำให้รู้สึกว่ามันย้วย แต่คันนี้ ผมรู้สึกได้ว่ามัน firm ขึ้นในหลายๆจุดนะครับทั้งพวงมาลัยและช่วงล่างนะครับผมก็แอบไปสอบถามมา บางส่วนนะครับของตัวรถคันนี้เขามีการเหมือนว่า ทำตัวถังให้มันแข็งแรงมากขึ้นทำให้การโคลงของตัวรถเนี่ยมันน้อยลงทำให้การขับขี่ของเขาเนี่ยดียิ่งขึ้นช่วงล่างโช้คกับสปริงเนี่ยคือหลายๆสำนักแต่งอาจจะมีการ modify กันแล้วเขาลื้อกันออกมาเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่สิ่งที่เห็นได้นะครับสำหรับรถคันนี้คือจุดยึดต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง เรียกว่ามีการเปลี่ยนจุดยึดและทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่ามันทำให้รถคันนี้มันขับดีขึ้นแล้วมันก็ firm ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในระบบของช่วงล่างเนี่ยและอีกอย่างนะครับที่พลาดไม่ได้คือระบบของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้คือมันเป็น 1.5 เทอร์โบหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่ามันก็อาจจะเหมือนเครื่องเดิมใน generation ที่แล้วนะครับคือ generation ที่ 10 เนี่ย แต่ตัวนี้โอเคเราเห็นตัวเลขนะครับคือแรงม้าเขาเนี่ยมีมากขึ้นเป็น 178 แรงม้าพร้อมแรงบิดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรนะครับตัวเลขมันอาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ว่าเขามีการจูนใหม่นะครับง่ายๆนะครับ รถซีวิคคันนี้ มันก็เหมือนเป็นน้องของ Accord นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนมีการหยิบยืมเครื่องจาก Accord นะครับมาใส่ใน Civic ตัวนี้ เครื่องของ Accord เนี่ยมีความดียังไงก็คือเทอร์โบเนี่ยมีลูกใหญ่ที่ใหญ่กว่า และมีความแข็งแรงกว่านะครับแล้วคันนี้เนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนฝาปรับเปลี่ยน สารเคลือบในลูกสูบนะครับก้านสูบและทำทางเดินท่อไอเสียใหม่ ทำให้คันนี้นะครับมันมีความเรียกว่าการขับขี่ที่เรียกว่าเหยียบได้อย่างต่อเนื่องนะครับคือมันมีความ smooth มากกว่ารุ่นที่แล้วอย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้นี่เป็นจุดเด่นนะครับสำหรับเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับและเราก็อาจจะเห็นได้อีกนะครับว่ามีใครหลายๆคนเนี่ยเอาไปปรับแต่งเนี่ยตัวเลขเนี่ยทำออกมาได้สูงมากๆนะครับเรียกว่ามันเกินไปกว่าเครื่อง 1.5 แล้วอันนี้เรียกว่า คือถ้าถามผม รถเดิมๆแค่นี้มันเพียงพอแล้วสำหรับตัว Civic คันนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็แยกออกมาแล้ว ให้ชัดเจนกันไปเลยนะครับกับโหมดการขับขี่ของเขานะครับที่มีด้วยกันทั้งหมด3โหมดนะครับก็เริ่มต้นจากโหมด Eco Mode นะครับก็ตามชื่อนะครับ Eco ก็คือเป็นการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันนะครับการประหยัดน้ำมันเนี่ยคือคันเร่งก็อาจจะหน่วงๆตัวเครื่องก็ไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพของเขานะครับก็เรียกว่า หน่วงๆไว้นิดนึงแต่ว่าแย่ไหมไม่ได้รู้สึกว่าแย่เลยนะครับก็คือยังรู้สึกว่าขับขี่ได้อย่างสบายนะครับคือใช้งานในเมืองเนี่ยมันไม่กระโชกโฮกฮากอ่ะแล้วโหมดที่2นะครับ ก็คือโหมด normal นะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดเลยก็ไม่ได้คือหน้าจอของเขานะครับ แต่ละโหมดเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับ คือเป็นภาพกราฟิกเล็กๆนะครับ อยู่ที่หน้าจอด้านขวาเนี่ย อันนี้ผมก็ถือว่าให้คะแนนค่อนข้างดีนะครับ เพราะถือว่ามันมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ อ่ะ โหมด normal เนี่ยก็คือโหมดกลางๆที่จะเรียกว่า เรียกพลังของเขาเนี่ย คือขับขี่ได้ง่ายขึ้น smooth ขึ้นนั่นเองนะครับ หรือว่าจะประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ได้นะครับ คือไม่ต้องกดคันเร่งมากมายอะไรเงี้ย โหมด normal ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีทีเดียว และโหมดสุดท้ายของเขานะครับ ก็คือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับอ่ะพอลองปรับไปดู หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง เครื่องยนต์นะครับ ชัดเจนคือเขาจะลากเกียร์ ให้ต่ำลงทำให้ตัวรถเนี่ย เรียกว่าพร้อมที่จะขับขี่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ คือถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะครับ ผมเทียบ 2 โหมดแล้วกัน ระหว่าง Eco กับ Sport เนี่ย คือถ้าเป็นรุ่นเดิมเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาก็ปรับเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่คันนี้ พอมันเป็น Civic ตัวใหม่เนี่ย มันชัดเจนในเรื่องอัตราเร่งเลย คืออันนี้ผมกดคันเร่งเพียงแค่ ครึ่งหนึ่งนะครับ คือ 50% เนี่ยซัดไป 120 103 แล้ว คือมันถือว่ามันขึ้นเร็วมากๆนะครับ คันนี้มันชัดเจนในเรื่องอัตราเร่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวเดิม คือผมรู้สึกว่า 1.5 เดิมของ Civic เนี่ย ผมให้คะแนนค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ เรียกว่าเพื่อนร่วมรุ่นกันเนี่ย เรียกว่าสู้ Civic ไม่ได้เลย ว่างั้นดีกว่ารถเดิมๆออกจากโรงงานเนี่ย Civic เดิมๆเนี่ย เรียกว่ากินหมดทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วพอมาเป็นตัวเจเนอเรชันที่ 11 เนี่ย รถมันเร็วขึ้น แรงม้ามากขึ้น และประกอบกับช่วงล่างและพวงมาลัยที่มันคมขึ้นนะครับเนี่ย คือความเร็วสูงเนี่ยผมกดเบาๆ อันนี้คือกด 50% ถ้าคลิกลงไปอีกก็ได้ คือโอเคเสียงเครื่องเข้ามาแต่นี่แป๊บๆคือมัน 104 105 เข้าไปแล้ว มันถือว่าทำงานได้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับ คืออันนี้เรียกว่าทันใจมากๆพออย่างที่บอกนะครับ คือช่วงล่างมันนิ่งขึ้นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่า รถคันนี้มัน firm มากๆนะครับ พอเราขับด้วยความเร็วสูง พอมีช่วงล่างที่ดีเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่ารถคันนี้วิ่งไม่ได้เร็วเลย วิ่ง100เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ย100 120เนี่ย คือตัวนี้เหมือนวิ่ง 80 90 มันรู้สึกว่ามันให้การเกาะถนนที่ดีมากขึ้น มันทำให้การขับขี่เนี่ย เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการแบบเนี่ยเข้าโค้งเนี่ย เข้าด้วยความเร็ว ถ้าเทียบกับตัวเดิมเดิมๆด้วยกันนะครับ คือความเร็วขนาดนี้ ตัวเดิมเนี่ย มันจะโคลงกว่านี้ แต่คันนี้เรารู้สึกว่าเราเข้าไปได้อีก โดยความเร็วที่มันมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ว่า คือเมื่อก่อนเนี้ย Civic อาจจะเป็นจุดบอดเรื่องนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาแก้ไขและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นแล้ว อันนี้ผมถือว่าเขาทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ส่วนตัวเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ อย่างที่บอกอ่ะ คือเห็นหน้าตาเขาทีแรกผมก็รู้สึกว่าเฉยๆกับตัว Civic คันนี้เลย แต่พอมาได้ขับขี่ปุ๊บ ผมรู้สึกคันนี้มันเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่น่าสนใจมากๆในการขับขี่เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องการเก็บเสียงนะครับ ก็อันนี้ผมก็ให้ 9 คะแนนแล้วกัน เรียกว่าทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมแบบขึ้นมามากๆนะครับ แต่ถามว่า เพื่อนร่วมรุ่นอย่างเช่น Mazda 3 นะครับ คันนี้ก็ยังถือว่าทำได้ไม่เงียบเท่านะครับ คือ Mazda 3 เนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะครับ ขับความเร็ว100กว่าเนี่ย เสียงแม้กระทั่งเสียงยางเนี่ย อันนี้ก็ให้ยางที่ค่อนข้างเงียบแล้วนะครับ แต่ Mazda 3 เนี่ยคือเงียบมากๆเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยเทียบเท่ารถยุโรปได้เลย แต่ตัวนี้ยังแอบมีเสียงแบบสักความเร็ว100กว่าขึ้นไปเนี่ย เสียงยางหรือเสียงกวนของพื้นถนนเนี่ยขึ้นมาบนตัวรถก็ยังถือว่าได้ยินอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทดสอบกันนะครับ0ถึง100เนี่ยว่าจะได้ตัวเลขประมาณไหน เราก็ทดสอบกันที่โหมดเดียวเลยนะครับ ก็โหมดสปอร์ตกันไปเลย จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่า จะมีตัวเลขที่ดีขึ้นหรือเปล่าครับ 3 2 1 ไป 60 80 100ตัวเลข0ถึง100เนี่ยผมคาดเลยนะครับว่า ทำตัวเลขได้ดีกว่ารุ่นเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าด้วยคันเร่งของเขาการต่อเกียร์ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ คันเร่งของเขาเนี่ยเรียกว่ากดไปเพียงเบาๆนะครับ อัตราเร่งเนี่ยให้อย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกนะครับ เป็นอีกจุดเด่นของตัว Civic Generation ที่ 11 ตัวนี้เลยนะครับ ครับผมนะครับสำหรับการทดสอบการขับขี่สำหรับ Civic Generation ที่ 11 ตัวนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียไงกันบ้างนะครับ เอาข้อดีกันก่อนเลย ข้อดีของเขานะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็คือในเรื่องเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมีสมรรถนะที่ดีตอบสนองได้ทุกย่านความเร็วนะครับ คือความเร็วต่ำเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ คือปรับอยู่ในโหมด Eco Mode เนี่ยรถเนี่ยตอบสนองแบบนุ่มๆนวลๆนะครับ เรียกว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากๆ แต่เมื่อคุณต้องการความเร็วหรือสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่เต็มที่เนี่ยนะครับ ปรับไปที่โหมดสปอร์ตเนี่ย รถยนต์เนี่ยคันนี้นะครับทำให้เรารู้สึกได้ว่าถึงความสปอร์ตซึ่งมีความแตกต่างมากเลยนะครับ กับโหมด Eco กับโหมดสปอร์ตซึ่ง เจเนอเรชันที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกมากมายขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีการปรับจูนที่ ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเรื่องเกียร์เนี่ยกระชับมากขึ้นพวงมาลัยดีขึ้นเนี่ยทำให้ส่วนต่างๆของตัวรถเนี่ย ประกอบและผสมผสานกันได้ดีมากขึ้นครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ และอย่างที่2นะครับ ช่วงล่างนะครับที่ได้ปรับปรุงมาใหม่นะครับ มีทั้งการ ปรับตัวถังให้มีการที่เตี้ยลงนะครับ จุดศูนย์ถ่วงต่างๆเนี่ยตัวรถเนี่ยเตี้ยลงเล็กน้อย แต่ทำให้การขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โช้คสปริงเนี่ย ถ้าได้ศึกษาแล้วเนี่ย ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่จุดยึดต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตัวถังนะครับนอกจากจะเตี้ยลงแล้ว แถมยังมีการทำให้ตัวรถเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำให้การโค้งหรือการโยนตัวของตัวรถเนี่ยน้อยลงเช่นเดียวกันนะครับ และอย่างที่3นะครับดีไซน์ภายในนะครับ พอมีหน้าจอขนาด 10.2 นิ้วนะครับ ประกอบเข้ามาด้วยนะครับ เป็นแบบดิจิตอลเนี่ย อันนี้ผมให้คะแนนเต็ม 10 ไปเลยนะครับ เพราะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยทำงานได้ดีมากๆนะครับ ดูชัดเจนนะครับ แล้วเวลาเราปรับตั้งหรือว่าคือเหมือนเขาทำสัญลักษณ์เล็กๆนะครับ ว่าเป็นตัวรถของเราและรถคันหน้านะครับ เรียกว่าเหมือนการสร้างแบบกราฟิกขึ้นมานะครับสำหรับหน้าจอเนี่ยผมว่าเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะครับ คือถ้าในเวลากลางคืนเราอาจจะมองไม่เห็นรถคันหน้านะครับ เรามีการปรับตั้งตัวนี้หรือว่าปรับ Cruise Control นะครับ กล้องและตัวเรดาร์ต่างๆเนี่ยจะจับภาพด้านหน้ารถทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ง่าย ๆ เลยนะครับ อันนี้ถือว่าคะแนนเต็ม 10 ไปเลยนะครับสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้ และการดีไซน์ตกแต่งภายในเนี่ยก็ถือว่ามีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่อาจจะขาดความสปอร์ตไปเล็กๆน้อยๆนะครับครับผมและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตได้แล้วว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฝาท้ายนั่นเองนะครับ ฝาท้ายปกติเนี่ย ดูการขึ้นของเขานะครับ คือปกติมันจะเป็นตัวสปริงหรือเป็นตัวงัดนะครับทำให้ตัว ฝาท้ายยกขึ้น แต่อันนี้ผมสังเกตได้ว่ามันเป็นโช้คแล้วนะครับ คือพอมันมีโช้คตัวนี้ การขึ้นลงของเนี่ยผมรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้น ตอนแรกผมก็สังเกตว่ามันเป็นสปริงหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับ เนี่ยการขึ้นของตัว ท้ายเนี่ยมันดู smooth มากขึ้นนะครับ แล้วกดลงก็ง่ายขึ้นนะครับ อีกอย่างนึงครับเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัว Civic คันนี้นะครับ ในเมื่อข้อดีเนี่ยก็มีพอสมควรกันละ เรามาพูดข้อเสียบ้างดีกว่านะครับสำหรับ Civic ตัวนี้ข้อเสียนะครับที่เห็นได้หลักๆนะครับ3อย่างนะครับที่ผมสังเกตได้นะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับก็คือตัวแอร์นั่นเองนะครับแอร์ในตอนหลังเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าคือมีไว้ก็ดีเนี่ยครับเรียกว่ามีดีกว่าไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัวแอร์เนี่ยถามว่าเย็นไหมภายในห้องโดยสารโดยรอบเนี่ยเย็นแน่นอนครับ แต่ว่าถ้ามีไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรครับ คือผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นการลดต้นทุนของ Honda นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมีให้ไม่แน่ครับรุ่นแฮชแบ็กอาจจะมีให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูนะครับ และอย่างที่2นะครับ ในส่วนของเรื่องการพับเบาะหลังนะครับ เบาะหลังเนี่ยซึ่งพอมันพับไม่ได้เนี่ยคือในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาอาจจะพับได้ คือพอตัว Civic ตัวนี้มันพับไม่ได้เนี่ยถามว่ามันจำเป็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยครับก็จะว่าไม่จำเป็นก็ได้แต่ว่าถ้าฉุกเฉินจริงๆสมมุติคุณซื้อของชิ้นใหญ่ๆนะครับเช่นจอทีวีหรือว่าของที่มันเป็นชิ้นยาวที่จะต้องแทงเข้ามาในตัวรถเนี่ยคือมันก็มีก็จะดีกว่านะครับอันนี้ถือว่า Honda ก็ไม่รู้นะครับเขาตัดไปเพื่ออะไรแต่ว่าคือถ้าผมแนะนำเนี่ยมีพับได้ก็จะดีกว่าไม่มีนะครับและสิ่งที่3นะครับเป็นสิ่งสุดท้ายเนี่ยที่ผมรู้สึกได้เนี่ยผมว่าเนี่ยมันควรจะมีมาให้นะครับคือ2อย่างแรกอาจจะรู้สึกว่ามีไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรก็คือกล้องนะครับคือกล้องตัวนี้มันมีทั้งหมด2ตัวก็คือกล้อง Lane Departure ด้านซ้ายนะครับเป็นจุดมุมอับสายตาและกล้องถอยเท่านั้นนะครับและในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีมาให้นะครับรถเนี่ยมีความใหญ่มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยตำแหน่งต่างๆเนี่ยบางตำแหน่งเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับคืออย่างน้อยนะครับมีกล้องถอยหลังให้อย่างเดียวก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้ก็ยังดีนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอะไรเช่นเราขับไปใกล้เสาหรืออะไรเงี้ยครับตำแหน่งเนี่ยคือเรามองไม่เห็นเนี่ยอย่างน้อยมันมีเสียงเตือนเรารู้สึกว่าอุ่นใจมากกว่านะครับถ้ามันไม่มีอะไรเลยแล้วเรากะเนี่ยแล้วมันมีโอกาสชนได้มากกว่านะครับแต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นนะครับก็คือมีกล้อง 360 องศาไปเลยอย่างเหมือนที่หลายๆค่ายเขาให้กันนะครับก็โดยสรุปโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda Civic นะครับแต่ในเรื่องส่วนของรายละเอียดนะครับตัวรถต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะลงไปลึกๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคลิปไปแล้วนะครับในช่วงเปิดตัวเนี่ยก็ได้เจาะลึกกับ Civic ตัวนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากนะครับสำหรับ Civic ตัวนี้ก็คือ ตัวคีย์การ์ดนะครับคีย์การ์ดตัวนี้ก็คือสามารถพกติดตัวไปได้ง่ายๆนะครับ หรือว่าพกอยู่ในกระเป๋าตังค์เรานะครับเราไม่ต้องพกกุญแจในการกดเปิดปิดนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ดูรถพรีเมียมมากขึ้นนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะครับว่าในเรื่องการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าคุณมาลองขับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยคันนี้มันมีเสน่ห์มากๆนะครับ ส่วนตัวเลยนะครับคือผมชอบหน้าตารุ่นเก่ามากกว่ารุ่นนี้ผมก็พอมาขับถึงวันนี้ที่จะต้องคืนรถละ ผมก็ยังรู้สึกว่าหน้าตาเขาดูแบบมันดูเรียบร้อยเกินไปนะครับมันดูแบบไม่ซิ่งเลย แต่ว่าได้ขับแล้วผมรู้สึกว่าผมเริ่มชอบคันนี้ขึ้นมานะครับและโดยสไตล์นิสัย Honda นะครับดูไปนานๆอาจจะรู้สึกว่าเขาสวยขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จากเพจ Autospinn ไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ